สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ คันนี้ปีลึกนะครับ แต่รถอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะครับ เป็น Toyota Corolla นะครับ ปี 1994 นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ในสภาพแบบนี้นะครับ สีดี เครื่องดี เกียร์ดี สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ใครสนใจนะครับ ไปทดลองขับเจรจาราคาดูนะครับ 49,000 บาทนะครับ ไปต่อรองกันดูเลย ถ้าใครเน้นหารถไว้ใช้งานที่อึดทนถึกรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งครับ การันตีแน่นอน หาข้อมูลหาความรู้ได้นะครับ ใน 3 ห่วงขับ หรือพวก AE 101 อะไรแบบนี้นะครับ ลองไปเช็คดูได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ หาข้อมูลดูได้ เครื่องนี้อึดทนถึกแน่นอน เหตุผลที่ให้เข้าไปศึกษาในตามเพจนะครับ ก็เพราะว่าในเพจเนี่ยมีคนใช้งานจริง แล้วก็มีช่างนะครับ มีอะไหล่ของถูกของดีที่ไหน รับรองคนในขับรู้หมดครับ เขาก็แบ่งปันข้อมูลกันนะครับ ลองชมดูนะครับ สภาพนี้นะเน้นใช้งานนะครับ สบายเลยครับ ใช้ได้อีกนาน โครงสร้างดีเกียร์ดี ที่เหลือก็แค่ดูแลบำรุงครับ ตามระยะเวลานะฮะ ถ้าชอบเน้นโทรนะครับ ไปเจรจาทดลองขับกันดูเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าสนใจอย่างไร ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถไปใช้งานแบบประหยัดและคุ้มค่านะครับ คันนี้ก็น่าสนใจ